ผ่าตัดปลอดภัยไปกับโรงพยาบาลราชพฤกษ์ด้วยห้องผ่าตัดระบบ Negative Pressure หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบความหมายของห้องผ่าตัด Negative Pressure หรือห้องผ่าตัดความดันลบ ซึ่งมีลักษณะพิเศษคือ ความดันอากาศภายในห้องผ่าตัดต่ำกว่าความดันอากาศภายนอก ทำให้อากาศและเชื้อโรคภายในไม่สามารถแพร่กระจายออกไปได้ แม้มีการเปิดหรือปิดประตู ด้วยสถานการณ์ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้การผ่าตัดที่ไม่ใช่เหตุฉุกเฉินถูกเลื่อนออกไป เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคในสถานพยาบาล แต่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ได้เล็งเห็นความสำคัญของการลดการแพร่กระจายเชื้อโรค ระหว่างผ่าตัดหรือส่องกล้องในกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยง จึงมีห้องผ่าตัดระบบ Negative Pressure นี้รองรับ ตั้งแต่โรงพยาบาลราชพฤกษ์แห่งใหม่เปิดให้บริการ เพื่อให้กระบวนการผ่าตัดมีความปลอดภัยยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งสิ่งที่เราคัดสรรเพื่อผู้รับบริการ คือความสะอาดปลอดภัย โดยการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมหุ่นยนต์พลังแสง ยู วี ซี เข้ามาใช้ เพื่อยกระดับการทำความสะอาด ซึ่งมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้ทั้งแบคทีเรีย เชื้อรา ไวรัส รวมถึงเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย เพื่อให้ผู้รับบริการทุกท่านมั่นใจไปกับเรา ไม่ว่าเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเชื้อโรคชนิดไหนๆ ก็สามารถจัดการได้ด้วยมาตรฐานการทำความสะอาดระดับสากล เพราะคุณภาพและมาตรฐานคือสิ่งที่เราใส่ใจ ผ่าตัดปลอดภัยด้วยระบบ Negative Pressure เพราะเรามีความมุ่งมั่นที่จะนำสิ่งที่ดีมีมาตรฐานสูง เพื่อบริการคนขอนแก่นและประชาชนทุกคนให้ปลอดภัยและสบายใจมากที่สุด แม้กายป่วย ใจไม่ป่วย โรงพยาบาลราชพฤกษ์